รู้เรื่องสถาบันหลักของชาติ
ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสอง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พลตรีที่รักสร้อยนาค ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์ กรมกิจการพลเรือนทหาร กองบัญชาการกองทัพไทย เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการเยาวชนไทยร่วมใจพัฒนาชาติรุ่นที่ สอง โดยมีนายสัญญาแสนทวีสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสอง คณะครูและนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสอง ในระดับชั้นมัธยมศึกษา เข้าร่วมโครงการจำนวน สามร้อย คน กรมกิจการพลเรือนทหารกองบัญชาการกองทัพไทย ได้ร่วมกับโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสอง ดำเนินการจัดอบรมเยาวชน โครงการเยาวชนไทยร่วมใจพัฒนาชาติรุ่นที่ สอง ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบสอง จังหวัดอุบลราชธานี ในระหว่างวันที่ สองถึงห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ความตระหนักถึงสถาบันหลักของชาติ ปลูกฝังสำนึกรักปกป้อง และเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ รวมถึงส่งเสริมผู้นำคุณธรรมจริยธรรมจิตอาสา สร้างเครือข่ายเยาวชน ปกป้องสถาบันหลักของชาติ และทำประโยชน์ให้กับสังคม โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ นักเรียนระดับมัธยมศึกษาจำนวน สามร้อย คน โครงการเยาวชนไทยร่วมใจพัฒนาชาติกองบัญชาการกองทัพไทย โดยกรมกิจการพลเรือนทหาร ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาลูกหลานเยาวชน ที่จะเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า อย่างมีคุณภาพ ฝึกอบรมเยาวชนให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ ควบคู่กับคุณธรรม มีความดีมีจิตอาสา เยาวชนจะได้นำความรู้ความสามารถไปพัฒนาตนเอง เป็นคนดี ขยายผลไปสู่ครอบครัว ชุมชนของตนเอง และเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศชาติ ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป
ครับในส่วนของเยาวชนเนี่ยเราเราถือว่าเป็นเป็นส่วนที่สำคัญมากของของประเทศเลยเพราะว่าเขาจะต้องเติบโตขึ้นไปในอนาคต นะครับพื้นฐานของประเทศเนี่ยเราเราเราก็ต้องลงไปดูด้วยว่า ครอบครัวฮะคือคือสังคมเล็กๆจุดหนึ่งแล้วก็ในครอบครัวก็ต้องประกอบด้วยทั้งทั้งทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆและเยาวชนเพราะส่วนนี้ต่างๆนะฮะที่ผมเห็นว่าพลังของเยาวชนเนี่ยมีส่วนในการผลักดันการพัฒนาของประเทศเนี่ยสูงมากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขามีเป้าหมาย ในการดำรงชีวิตอยู่เนี่ยก็ด้วยลูกของเขาก็คือเยาวชนถ้าเยาวชนต่างๆของพวกเราเนี่ยนะครับเขามีแนวความคิดเขาได้รับสิ่งดีๆเขาได้รับการปลูกฝังเขามีความสามัคคีสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้ครอบครัวแข็งแรง เมื่อครอบครัวแข็งแรงแล้วเนี่ยชุมชนเราก็แข็งแรง ชุมชนแข็งแรงสังคมแข็งแรงประเทศชาติก็แข็งแรงต่อไปเริ่มที่แม่แก้ที่พ่อแล้วก็ก่อที่ลูกนะครับ ก่อที่ลูกก่อทุกสิ่งทุกอย่างให้ความรู้ให้ความเข้าใจ แล้วก็เด็กๆจะได้รับในสิ่งที่ดีๆแล้วก็เติบโตขึ้นไปสามารถที่จะกล้าตัดสินใจแล้วก็นำทางทั้งหลายทั้งปวงในชีวิตของเขาแล้วก็ ครอบครัวประเทศชาติเจริญต่อไปในอนาคตได้ครับ